คุณผู้ชมครับเมื่ออองซานซูจีจะมาเยือนประเทศไทยและจะลงนามร่วมกันด้านแรงงานนั่นทำให้เริ่มมีปฏิกิริยาจากแรงงานเมียนมาที่ทำงานอยู่ในไทยแล้วนะครับ
เครือข่ายแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาเตรียมยื่นข้อเรียกร้องด้านสวัสดิการค่าจ้างขั้นต่ำและมาตรการในการปราบปรามผู้ที่มาแสวงหาประโยชน์กับแรงงานกลุ่มนี้ค่ะ แรงงานชาวเมียนมาในพื้นที่จังหวัดนครปฐมจำนวนหนึ่งไปยื่นคำร้องต่อเจ้าหน้าที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมเนื่องจากไม่ได้รับค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทไม่ได้ค่าทำงานล่วงเวลาในอัตราที่ควรจะเป็นโดยเจ้าหน้าที่รับเรื่องไว้ประสานนายจ้างให้ปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานค่ะนี่เป็นหนึ่งในหลายปัญหาที่จะถูกนำมาเสนอต่อนางอองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาหาแนวทางร่วมกับรัฐบาลไทยเพื่อแก้ไขปัญหาพร้อมกับขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งพิสูจน์สัญชาติเพื่อจัดทำหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตเพราะการถือใบอนุญาตทำงานชั่วคราวหรือบัตรสีชมพูเกิดข้อจำกัดในการทำงานไม่สามารถเปลี่ยนนายจ้างและประเภทงานได้พร้อมทั้งส่งผลต่อการใช้ชีวิตของแรงงานชาวเมียนมาในไทยค่ะ
ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนอยู่ที่ไหนจะหมด ไม่ใช่อยู่ที่ลูกจ้างนะ ต้องมีโควต้ามีอะไรก็อยู่ที่ไหนจะหมดเลย นายจ้างต้องดูแลต้องรับผิดชอบ ส่วนนี้ด้วย นายจ้างไม่รับผิดชอบแล้วก็เวลาเขาไปจับพม่าโดนจับบางทีติดคุก48 วัน แล้วก็ส่งกลับประเทศพม่าเลย อันนี้ต้องผมต้นส่งอองซานซูจีแล้วก็ต้นส่งเนปิดอด้วยไง
ส่วนข้อเสนออื่นๆอย่างเช่นขอให้แรงงานเข้าถึงสิทธิประกันสังคมขอให้เพิ่มสิทธิสวัสดิการให้ครอบคลุมกลุ่มลูกจ้างที่ทำงานบ้านร้านอาหารและกรรมกรก่อสร้างเพิ่มความเข้มงวดและปราบปรามกลุ่มนายหน้าที่เรียกผลประโยชน์จากกลุ่มแรงงานที่นำเข้าตามข้อตกลงไทยเมียนมาสนับสนุนการศึกษาผู้ติดตามแรงงาน ขณะที่นางอองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมามีกำหนดเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ค่ะโดยประเด็นสำคัญที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาหารือได้แก่ความร่วมมือด้านแรงงานความร่วมมือด้านการพัฒนาและเชื่อมโยงและจะมีการลงนามในเอกสาร 3 ฉบับได้แก่บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านแรงงานความตกลงว่าด้วยการจ้างงานและความตกลงว่าด้วยการข้ามแดนเพื่อประโยชน์ร่วมกันของภาคเอกชนไทยและแรงงานเมียนมา นายอารักษ์พรหมณีอธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่าแรงงานเมียนมาที่นำเข้าตามข้อตกลงหรือ MOU ระหว่างไทยกับเมียนมาจะสามารถทำงานได้ 2 ปีและสามารถขยายการทำงานได้อีก 2 ปีรวมเป็น 4 ปีเมื่อครบกำหนดแล้วแรงงานจะต้องเดินทางกลับประเทศต้นทางเป็นเวลา 3 ปีจึงจะสามารถสมัครเข้ารับการจ้างงานครั้งใหม่ได้ล่าสุดได้แก้ไขให้แรงงานสามารถกลับประเทศต้นทาง 30 วันและกลับมาทำงานในไทยได้อีกแต่การแก้ไขนี้จะเป็นผลก็ต่อเมื่อมีการลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับเมียนมาในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ขณะที่นายวิชัยอัศรสกรรองประธานกรรมการหอการค้าไทยได้เสนอให้รัฐบาลทั้งสองประเทศขยายการค้าระหว่างกัน 3 ด้านได้แก่การยกระดับจุดผ่อนปรนเจดีย์ 3 องค์และจุดผ่อนปรนพิเศษสิงขรให้เป็นด่านถาวรเพื่อช่วยลดต้นทุนการขนส่งสินค้ารวมทั้งอำนวยความสะดวกในการเดินทางระหว่างกันโดยให้ชาวเมียนมาใช้วีซ่า on arrival รวมทั้งขยายเวลาการใช้บัตรผ่านแดนจาก 1 วันเป็น 7 วันเพื่อขยายมูลค่าการค้าชายแดนในด่านแม่สอดเมียวดี ส่วนความกังวลกรณีผู้นำเมียนมาอาจจะจูงใจให้แรงงานกลับถิ่นฐานรองประธานกรรมการหอการค้าไทยยอมรับว่าขณะนี้อัตราแรงงานเมียนมากลับถิ่นฐานเพิ่มขึ้นทุกปีตามการขยายตัวเศรษฐกิจของเมียนมาแต่ก็ไม่กังวลเพราะคาดว่ายังมีแรงงานอยู่ในประเทศจำนวนมากค่ะ